ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด ฟัน สี่ เจาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก และ เจ็ดเก้า ตัวเน้น สี่สาม ชุด สาม ตัว ห้าสี่สาม และ สี่เจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ